มานะฮะวันนี้เดี๋ยวมาดู สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของทางร้าน นะพอดีมีพ่อค้านะฮะมารับ ของไปขายนะฮะนี่เลย เนี่ยโอ้โหดูยางครับสภาพยาง ส่วนมากจะมียางเก้าร้อยนะล็อกที่มาจาก อ่ามาจาก เศษนะ นี่ดูสภาพยางครับ ทั้งหมดนะฮะนี่ มีอยู่ประมาณเออที่ลูกค้าเอาไปนะ มีอยู่ 38 เส้นนะฮะส่วนมากจะเป็นยางเก้าร้อยนะนี่นี่ จะขายไปทั้งกระทะเลยขี้เกียจถอดนะครับ กระทะก็มีแต่ใบสวยๆเลยนะมียางเลยดูครับสภาพยาง อันนี้จะเป็นพ่อค้านะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมบอกราคาขายไปนะว่ามันจะคุ้มไหมให้ดูรายละเอียดก่อนเลยนี่ดูดู ดูสภาพยางนะครับ เนี่ย เนี่ยสภาพยางแต่ละเส้นนะเนี่ย พ่อค้าเนี่ยเขาตาไวนะพ่อค้ายางเนี่ยเห็นปั๊บเดียวปั๊บเดียวเขาก็ รู้นะว่าสภาพยางเป็นแบบไหนแบบไหนเขาเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย 38 เส้นนะตัวนี้ยังไม่ได้หมดนะนี่ยังเอามาอีกอยู่ นี่ลายบ้างก็มีอันนี้ค้ากันไปนะมันแหงอัดดอก อัดดอกมีอยู่หนึ่งสอง สองเส้น โอ้ย ใกล้เบิดแล้วเหลืออีกหกเส้น ฮะ เนี่ย เขากำลังทอดอยู่ โอ้ยางล็อกนี่ไหมนี่อันนี้เป็นไฟสโตน งามๆ
ปิดการขาย ยางกระทะล้อครับผม สามสิบแปดเส้น สภาพสวยๆเลย
อ่ะตัวนี้จะเป็นยางเจ็ดนะคะกันไป ขอบสิบหกนะฮะขอบสิบหกนี่สภาพยางมีอยู่สี่เส้น แล้วก็มี สิบเอ็ด อาร์ สิบเอ็ด อาร์ ไม่ใช่ สิบเอ็ด อาร์ หรอสองเก้าห้านะเป็นยางสองสองห้านะพร้อมกระทะนี่ จังหวะเบิร์ดหมดแล้ว มันมันคากระทะ นะดูผักข้าวแล้วเดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีกนะฮะหกเส้น เดี๋ยวบอกราคาขายนะ ผมว่าราคาเนี่ย เราแบบราคาเนี่ยดีเลยไม่รู้ว่าใครคุ้มนะ นี่กำลังถอดแล้วโอ้โหตัวนี้จะเป็น ตัวยางขอบยี่สิบนะฮะเป็นยางขอบยี่สิบเป็นหกน็อตนะ ตัวนี้ ใครหาหกน็อตอยู่ตามไปซื้อเอาเลยนะก็พ่อค้า เนี่ย เฮ้บ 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 เป็นบ่ เออเออ เอ๊ะ
มันเบิด
มันเบิดป่ะ
มันเต็มมันด้วย
เออบ่ดอก เนาะเนาะ
เฮ้ย มันการไหนมันเนี่ยนี่
เออ เอานะก็ยาง ล็อกนี้ไม่ค่อยสวยเส้นนี้นะเนี่ยมันจะมีแตกอยู่แต่เขา จะเน้นกระทะนะตัวนี้เน้นกระทะ ฝั่งนี้ ยาง คันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก โย่ยาง สองเส้นนี้สวยอยู่ครับ สองเส้นนี้สวยเลย อ่าได้สามเส้นเสียสามเส้นนะฮะ แต่ได้กระทะขอบยี่สิบ เนี่ย เอา ราคา คิดว่าเฉลี่ยตกเส้นเท่าไหร่นะฮะ นะราคาเดี๋ยวผมรู้ก่อน นะครับว่าตกเส้นเท่าไหร่เหมา ไม่ได้เหมาหรอกก็เฉลี่ยกันไปเป็นคันเป็นคันนะแต่ราคามันรวมแล้วมันตกอยู่ที่ เก้าหมื่นบาท หาร หารนะ หารสามสิบแปดเส้น เออ เก้าหมื่นหารตกเส้นละ สองพันสาม ตกเส้นละสองพันสาม เฉลี่ยกันไปนะ เนี่ยเส้น ที่เหลก็มีอยู่นะพร้อมกระทะ คิดว่าคุ้มไหม นะฮะ บางคนเนี่ยขายไปสองพันห้าในเส้นหนึ่งเนี่ย คนซื้อไปใช้ไม่ค่อยกล้าซื้อนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะคิดว่า ยางใหม่อย่างเงี้ยเขาว่าจะเฉลี่ยยางใหม่อย่างเงี้ยนะ ยางใหม่มันไม่ได้ซื้อมันไม่ได้ซื้อยางฮองคอยางในนะครับ เฮ้ยมันได้ซื้อยางอันนั้นนะครับยางพวกนี้มันไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่ายางพวกนี้มันจะมียางในยางฮองคอเอาก็ลองคิดเอานะฮะคนเล่นรถ นะแต่ ส่วนมากคนซื้อไปใช้จะ ไม่ค่อยสู้ราคาเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่ามันแพง นะตกเส้นละ สองพันห้าเอาแต่ตกไว้เส้นละสองพันห้า แต่เส้นที่ไม่สวยก็มีเยอะนะ ไม่ใช่ไม่สวยเราก็พอใช้ก็มีเยอะไม่ใช่ว่าสวยเยอะนะ เอาก็ลอง คอมเมนต์มาดูนะฮะว่า ราคา เหมาราคานี้ตกเส้นละสองหมื่นห้าไอ้สองพันห้านี่ ว่าคุ้มไหมนะฮะ อันนี้ขายให้พ่อค้านะจำนวนละเงินเยอะนะ เก้าหมื่นเลยนะ ว่าจะหาถึงแสนก็เลยมันมีหลายคันที่ไม่ได้ถอดนะครับ นะ เอาก็ ว่ากันไปนะฮะสำหรับ ยาง ครับครับผมครับผม ช่วงนี้มันร้อนนะฮะร้อนร้อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์ดับละ นะนี่ อันนี้ผมขายให้ลูกค้าพันหนึ่งมาดูก่อนยาง แพงไหม เส้นละพันไฟสโตน เนี่ย ไฟสโตนครับนี่ยาง ยางอยู่มุมนี้นะฮะต้องพลิกดูดีๆนะถ้าดอกไหนสวยๆเนี่ย มันอาจจะพลิกออกมาแล้วอาจจะ <laughs> แตกก็มีนะครับแต่เหมือนเส้นนี้นะฮะนี่ ดอกสวยๆอยู่แต่มันมีแตกนะนี่ตำหนิตรงนี้ นะฮะ ขายพันหนึ่งนะฮะพร้อมผ้าใบพร้อมยางในยาง ผ้าใบนะฮะ ก็ เอาไปใช้ เสียงนะฮะยางพวกนี้เสียงระเบิด
นี่เห็นมาหาเออ